ไม่คุยกันไปแล้ว ตอนนี้เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณ จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ที่แรนดอมแล้วก็เปิดขึ้นมาให้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณเองอะดูสวยขึ้นนะ ตั้งแต่เลิกคบเลิกคุยกันไป ตั้งแต่ไม่คุยกันเนี่ย ทำไมคุณ <laughs> คุณดูสวยขึ้นน่ะ เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ บางทีเขาก็คิดไปอะนะคะว่า หรือว่าคุณน่ะกำลังจะมีคนใหม่อะเข้ามาชอบเข้ามาจีบหรือเปล่า ซึ่งตัวเขาว้าวุ่นมากเลยนะ ถ้าหากว่าคุณน่ะนะคะ จะมีคนมาจีบ มีคนมาชอบนะ เออ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดน่ะ เหมือนเขารู้สึกว่า ไม่โอเค ไม่พอใจ อ่ะ ใครมาจีบคุณหรอ คนคนนั้นเป็นใคร ดีกว่าเขาหรือเปล่า <laughs> เนี่ยนะคะ คิดไปเรื่อยเลยนะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่า เขาคิดถึงคุณนะ นะ อยากกลับมา อยากให้คุณกับเขาอะกลับมาคืนดีกันนะ อืม ที่ผ่านมาเหมือนว่าตัวเขาอะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดด้วยนะ ไม่ค่อยพูดคำว่ารัก ไม่ค่อยพูดคำว่าคิดถึง ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกอะไรกับตัวคุณนะนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า อืม ทำไมเขาไม่พูดออกไปเนาะ นะคะ ความในใจของเขาอะนะ ทำไมเขาถึงไม่พูดออกไป เก็บไว้ทำไม นะ เออ ตอนนี้อะนะคะ สิ่งที่ตัวเขา รู้สึกแบบว่า โอ รู้สึกแบบไม่โอเคนะ ก็คือเรื่องราวที่ทำให้คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันไปอะ อันนี้คือหนึ่งเรื่องแหละที่เขารู้สึกว่ามันไม่โอเค เพราะว่าบางท่าน ที่จบกันไปไม่คุยกันอะ ก็คือเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ ทะเลาะกันแบบ เรื่องอาจจะแบบไม่ได้มีสาระอะไรนะคะ แต่ว่าในบางกรณีก็คือ เหมือนจบกันไปแบบงงๆ อยู่ๆ เหมือนว่าอาจจะแบบพูดอะไรไม่เข้าหูกัน แล้วก็จบกันไปแบบงงๆ แล้วก็บางท่านก็คือจบกันไปเพราะว่า มันมีประเด็นนะคะ ในเรื่องของการโป๊ะแตกเกิดขึ้นเนาะ นะคะ มันก็เลยทำให้จบไป แต่เหมือนตัวเขาเองไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบอะ ตอนนี้ตัวเขากำลังคิดอยู่นะคะ ว่าเขาอะจะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไร นะ ก็ไม่แน่นะคะว่าใน เร็วๆนี้อะนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีการ ติดต่อมาหาคุณนะ ส่งข้อความอะไรบางอย่างมาหาคุณก็ได้นะคะ อืม อาจจะมาชวนคุณไปเที่ยวก็ได้นะคะ นัดเจออยากเจอนะคะ อาจจะชวนไป กินข้าว ชวนไปดูหนังนะ ชวนไปคาเฟ่อะนะคะ เนี่ยอยากมาหาคุณนะ รอดูนะคะ ขอให้พลังงานไพ่นี้นะคะ มันเป็นของคุณเพื่อนๆนะ อืม ขอให้คนคนนี้นะคะ โผล่กลับมานะ แล้วก็มาพูดความรู้สึกในใจของเขาให้คุณได้ฟังนะคะ โอเค คลิปนี้มีเท่านี้